สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่เคส
พ่อเบียร์ครับ
น้องคูเปอร์แล้วก็น้องเลล่านะคะ จากเพจมนุษย์ลูกค่ะ
มาลู
อย่างที่รู้ๆกันนะพ่อว่าตอนนี้เนี่ยนะ
อืม
พวกเราเนี่ยกำลังเผชิญกับนี่เลย 3 วันดี 4 วันฝุ่นไหนจะฝุ่น PM 2.5 คุณพ่อกับน้องคูเปอร์ผู้เป็นภูมิแพ้นะคะกำเริบทุกวันอาการกำเริบทุกวันเลยจ้า
ใช่ ใช่แล้ววันนี้เราก็เลยมีนวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศ ดีๆแบบใหม่มาบอกกัน
เรียกว่าถ้าอะไรที่มันเกี่ยวกับฝุ่นเนี่ย บ้านเราไม่มีพลาดสัก item เลยใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ <laughs> เครื่องฟอกอากาศเต็มบ้านลองมาหลายแบบมาก
เดี๋ยววันนี้เราไปดูของใหม่กันเลยดีกว่าจ้า
ไปเลย ถ้าพูดถึงเครื่องฟอกอากาศโดยทั่วไปก็จะใช้วิธีฟอกอากาศภายในห้องให้สะอาดแล้วค่อยปล่อยออกมาแต่รู้หรือเปล่าว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการหายใจออกจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนออกซิเจนจะกลับน้อยลงทำให้เกิดโรคตึกเป็นพิษ Sick Building Syndrome มีอาการแสบตาเจ็บคอมีน้ำมูกภูมิแพ้กำเริบอ่อนเพลียเป็นต้น
เอาจริงสิพ่ออย่างนี้เวลาเรานอนเราก็สูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปตลอดเลยเนี่ยนะ
ใช่แล้วแต่ไม่ต้องห่วงไปเพราะว่าวันนี้ G-Life เข้ามาติดเครื่องฟอกอากาศระบบบ้านปลอดฝุ่นให้เราแล้วไปดูกันเลยนู่นเลย ระบบของ G-Life เนี่ยสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยเฉพาะโดยจะเติมอากาศใหม่จากภายนอกเข้าสู่ตัวบ้านตลอด 24 ชั่วโมงทำให้ภายในบ้านมีสภาวะแรงดันบวก ซึ่งจะดันก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ฝุ่นและสารก่อภูมิแพ้ต่างๆออกจากบ้านผ่านทางช่องประตูและหน้าต่างสามารถป้องกันไม่ให้อากาศสกปรกจากภายนอกซึ่งมีแรงดันต่ำกว่าเข้าสู่ตัวบ้านได้ด้วยกลายเป็นบ้านปลอดฝุ่นโดยอัตโนมัติ
แล้วอากาศข้างนอกที่มันเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะสะอาดเหรอพ่อเพราะว่าข้างนอกมันก็มีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ต้องห่วงสะอาดแน่นอนเพราะว่ากว่าจะเข้ามาได้นะต้องผ่านระบบการกรองแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยไส้กรองถึง6ชั้น
โอ้ ตั้ง6ชั้นแน่
ไส้กรอง 6 ชั้น ชั้นที่ 1 Pre-filter กรองฝุ่นหยาบละอองเกสรและขนสัตว์ชั้นที่ 2 Activated Carbon ชั้นที่ 1 กำจัดกลิ่นและไอเสียจากภายนอก Activated Carbon ชั้นที่ 2 กำจัดกลิ่นและไอเสียจากภายนอกอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ ชั้นที่ 4 Germicide Filter ไส้กรองสกัดจากเปลือกมังคุดสามารถฆ่าเชื้อโรคและเชื้อไวรัสได้ชั้นที่ 5 Alpha Filter สามารถกรองฝุ่นได้เล็กถึง PM 0.1 เรียกว่า PM 2.5 กลายเป็นเรื่องเล็กๆไปเลยชั้นที่ 6 หลอดไฟ UVC คอยฉายแสงฆ่าเชื้อโรคและไวรัสขนาดเล็กที่เล็ดลอดเข้ามา ซึ่งระบบการกรองอากาศ 6 ชั้นเนี่ยนะสามารถกำจัดได้ตั้งแต่ฝุ่น PM 2.5 สารก่อภูมิแพ้กลิ่นไม่พึงประสงค์เชื้อโรคและไวรัสในอากาศได้ถึง 99.99% เลยนะ นอกจากนี้ยังเป็นการเติมอากาศสะอาดต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย เหมาะสำหรับบ้านที่มีเด็กผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยโรคภูมิแพ้
มิน่าล่ะ หลังจากติดระบบ G-Life แล้วเนี่ย ทั้งลูกทั้งพ่อมีอาการภูมิแพ้น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดจริง ๆ ดูได้จากการวัดค่าภายในบ้านและนอกบ้านที่บอกเลยว่าต่างกันมากจริง ๆ เลยค่ะ
เราเลี้ยงลูกเชิงบวกกันแล้วใช่ไหมคราวนี้มาทำให้บ้านเราเป็นบ้านแรงดันบวกกันดีกว่า
แหมมุก5 บาท 10 บาทก็ขอให้เล่นหน่อยเนาะพ่อเนาะ
นิดนึงนิดนึง
สำหรับใครที่สนใจอยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ G-Life Official Page ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมบอกนะว่ามาจากเพจ Manoodluke เพราะทางบริษัทเนี่ยเขามีส่วนลดพิเศษอีก 10% สำหรับลูกเพจมนุษย์ลูกทุกคนด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะ